มาพ้อกับบ่าวชวน ย่านเมีย
มาครับ มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับยำหน่อไม้เน้อครับเน้อมาแลงนี่เลิกงานมาอาบน้ำอาบตาเสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่ครับโอ้ยตกยากลำบากหลายครับเสื้อผ้าก็บ่มีใส่แพมีก็มาปันกันเน้อเสื้อผ้างามๆนะ
มากินข้าว อาหารเมี่ยง ยำหน่อใส่น้ำปู
วันนี้กินยำหน่อครับผักกับก็มีในยอดหมอหอยเมืองครับยอดมะระขี้นกนะครับ นี่ยอดใบตูน อันนี้การพักกันจ๋องครับพักกันจ๋องหรือว่าเป็นห้องพักพายเนาะห้องสองอย่างนะครับจื่อได้ก็ได้
ตูนบอดี้สแลม จ้ะ
มะเขือกรอบ
ตุ๊ปี้บอกกินข้าววัดไม่ใช่เหรอมากินข้าวบ้าน
ก่อน มันจะเป็นนั้นครับลูกปีเป็นเตี่ย
<laughs>
อ่ะยำหน่อเมืองเมืองครับใส่มะเขือแจ้เนี่ยครับ
เขียคนไร
เหลืองมะไลครับเหลืองอุ่มหุ่ม
<laughs>
เหลืองดูเจ้านะ
อ่ะ เออ รับหูรับตา
เหมาะครับ
นัวคักเอายัดเข้าไปไอ้
หน่อห้อยครับ
อืม อืมอืมแซ่บบ่
เหมาะ
เหมาะขนาดเหมาะของลำมันอยู่ที่คนมัก
ผักกันจ่องครับ
กินเข้าไปเออกวบกวบกวบเออ กวบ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 
สุดอ่ะ
มากินข้าวน้ำแนนสิเป็นสร้าง
เหมาะอีกแล้ว
เหมาะก็กิน
เด้อใครจะเข้าไม่ได้กินข้าวแรงแต่มาเด้อครับลองมาต้องให้ เห็นใจนี่แหละเอามาชมได้ครับ มาอยู่ในสเปค อันจี้จี้หมูหมูนะครับ ถ้าหลักประหลับปึ้งแดงปึ้งลึงเลย โอเคที่อยู่ครับ
ผมคนเมียงครับ เมียงแต้
ผมคนเมืองครับ
ข้าวเขาใหญ่ๆแน่ อ้าวกินให้โซ่จักบาทแน่ว่ากินได้ซ้ำใดแซ่บคักอีดีบ่
ใบตูนครับ
ยำนะ หอดใส่ ตุนบอดี้สแลม มันเป็นจังไดรสชาติ ขมบ่
ผมนัว
มันนัวมันหวานใส่ชูรสหลายเดะล่ะจ้ะ
น้ำครับ เหมาะ หมู
ผักกินเบิดไปแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้องกันมาไทย <laughs> อันนี้ <laughs> ก็สิอิ่มแล้วมันว่า <laughs> อ๋อยำหน่อน้อยใส่น้ำปูนิดหน่อยนะคะ รับหูรับเผ็ดปอ
กินไปกินมามันก็แซ่บนะครับ
ใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลายชูรส
ตูน
มะเขือแจ้ใส่น้ำมะเขือมะกรอบใส่เข้าไป โอเคนะคะแซ่บหลายนวดหลายสิยกเขานี่ เอา บะเกียบ่ตายพี่น้อง
กระโดด
<laughs> รถปันกบ <laughs> กรอบบ่
หวานครับมะเขือต้นนี้ซื้อมาจากยโสธรครับ
ซื้อมาจากบ้านไผนี่
จากเมืองกุดชุม
ซื้อมาจากบ้านไผนี่
ครับ กรอบ
ฮะซื้อมาจากบ้านไผนี่
นายคนกบ
กุดซุมนี่บ้านไผนี่
น้องเพื่อนหน่อยครับ
บ้านไผอ่ะ
มัน ผบ.ทบ.ครับ
แต่บ่คือหยังบ่เข้าใจบ่แปลบ่เป็น
ผู้บัญชาการทางบ้านครับ
บ้านคือไผล่ะ
เมียครับ เนาะ
<laughs> สัวคัก
รู้จักเนาะ
อ๋อ บ่เข้าใจ สัวคัก เป็นจังได๋คะรสชาติ ลืมหูลืมตาได้กินก็ได้ อ๋อคือบ่ฉันเขาวัดสนะมากินข้าวแลงบ้าน
ถ้าอยู่วัดฉันเข้าไปได้ครับเปิดพาม
<laughs>
ทำมาบ้านได้กินได้ครับ
กินง่ายๆนะคะอาหารมื้ออย่างสองอย่างซี้นหมูก็บ่กินพี่น้องเอ้ยมักคัก
อันนี้กันตุน
ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูอาหารเมี่ยงๆใครได้กินแล้วจะติดใจนะคะอร่อยน้ำปูหอมหอม มีผักกับนะคะข้างเคียงผักเคียงด้วย กินกับอร่อยนะจ๊ะสำหรับเมียนะอิ่มแล้วนั่งดูเฉยๆจ้า
น้ำปูก็ได้อภินันทนาการ จากคนไหนบ้านเพิ่นเอามาปั่นให้ครับ กินข้าว มื้อแลงนี่ครับ
นี่ก็ของแซ่บของนัวเนาะห้องกินข้าว
ยำหน่อไม้ครับผม นี่ผักกับครับ ผักกันจ่องครับหรือว่าผักพายครับ
ผักหยัง บักพาย
มีสองชื่อครับอันนี้ใบตูนครับ
ตุนแสลม
อันนี้มาให้ครับมาให้เมืองครับ มาให้น้อยหรือมาละที่นกครับผมนี่มีมะเขือครับมะเขือแจ้ก้นลายครับเหมือนเจ้าของมันคนกินนะครับ ลายมาให้มันดีนะครับ
ลายหูหรือว่า
นี่มาหอยมาใน น้อยขี้นกครับ อันนี้แต่มาบอกตาเนาะมาถึง
อันนี้บ่ใจอ่ะมะละกอ
เออ น่าจะเป็นมะเป้าครับ
บ่ใจนั่งว่าเป็นน้อยนา
น้อยนาก็ได้นาครับแต่ผมว่ามะเป้าครับ ผักกันจ่อง หอมครับ เงินพอแล้ว
จับไร
ครับ ครับ
กินเวอร์ๆกว่านี้แน่
ผม
กินคักกว่านี้ใช้ได้หลายหมดใช้ได้หลายกว่านี้
ผมนัวครับ ครับ
อาหารเมี่ยงๆครับ เมี่ยงนาน
ครับ เพียงไปกับหมูคำคืนใจของน้อย เอาคำหนู หน่อยมาแน่ ยำหน่อเมืองครับแบบจะแจ้เนี่ยครับ เหลืองๆเนี่ยนะครับจะแจ้ครับ
แซ่บบ่ กินเข้าไป กินให้มันแซ่บ
ขม
ขมอมลอม
ลอม
เสื้อก็บ่ใส่ โซ่หุ่นคัก
ใช่ครับ
มันฮ้อน
ฮ้อน เลิกมา
เลิกมา หวดใส่หลายๆ โลด
ฮ้อนขนาดครับ
รูดรูดรูดน่ะ
ฮ้อนครับ
รูดยาวๆ หวดใส่ หวดใส่หั่น เออ จั่งซั่นล่ะ กินให้เป็นตาแซ่บนะตัวแน่ กินให้มันแซ่บ
จ้ะ
เมียสั่ง <laughs> เปิ้นหูด หูดเอาเบิดตัว เออ นั่นน่ะ อ่ะ ใส่ปาก อยากโชว์พาวเวอร์ <laughs> แซ่บบ่
เขาจะว่าปอบครับ
เออ นั่นน่ะ เห็น เอาใส่เข้าไป ยัดเข้าไป ยังหน่อยอยู่ เอายัดเข้าไป บักเขือ
ขนาดจ่องครับ
ลืมอัดคลิป <laughs> ลืมอัดคลิป <laughs> ลืมอัด พอละไป <laughs> บ๊ายบายหรือยัง
บ๊ายบาย
<laughs> ลืมอัดคลิป <laughs> บ๊ายบายนะคะ น้ำมุก